สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้ก็จะมีข่าวสำคัญ กรณีของคุณโตโน่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงนะครับ นะ ก็ดูกันนะครับเห็นบอกระยะทางประมาณสิบห้ากิโลก็ถือว่าไกลมาก ก็ยังไงไงก็ต้องรักษาเรื่องสุขภาพไปด้วยนะครับ นะเข้าใจนะครับว่าทำงานเพื่อการกุศลแต่สุขภาพสำคัญอันนี้ก็เป็นห่วงนะครับ คือการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะที่มันเป็นกระแสนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณตูนคุณโตโน่แล้วเนี่ยมันก็มีความเห็นออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเขาบอกเป็นเรื่องที่ดีหาเงินช่วยโรงพยาบาลอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเฮ้ยรัฐบาลไม่มีงบดูแลประชาชนเรื่องสาธารณสุขหรือไงทำไมต้องให้พี่ตูนพี่ตูนโตโน่ ออกมาวิ่งออกมาว่ายน้ำเพื่อหาเงินมาซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ นะเพราะฉะนั้น นะครับในสังคมโซเชียลมันก็มีความคิดอยู่สองแบบบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ นะหยินหยางคือมีคนรักก็ต้องมีคนชังก็ว่ากันไปครับ แต่ความเห็นส่วนตัวผมมองว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าสังคมได้ประโยชน์ นะทำงานเพื่อ ประโยชน์ของสังคมของโรงพยาบาลของประเทศชาติของประชาชนโดยไม่มีอะไรแอบแฝงเป็นเรื่องที่ดี นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ดูนะครับว่าโตโน่จะว่ายข้ามแม่น้ำโขงสำเร็จไหมเห็นก็บอกระยะทางประมาณสิบห้ากิโลนะว่ายเลียบ ริมแม่น้ำโขงไปก่อนแล้วก็ไปข้ามในบริเวณที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงแล้วก็ไปฝั่งลาวฝั่งลาวแล้วก็วนกลับมาก็ดูกันต่อไปนะครับ นะอะไรที่สังคมได้ประโยชน์ทนายคลายทุกข์สนับสนุนแต่จะต้องไม่มีอะไรแอบแฝงนะครับนะ ก็ฝากรัฐบาลนะครับว่าหาเงิน มาซื้อเครื่องมือแพทย์งบประมาณที่ไปใช้ในทางที่มันไม่ถูกต้องก็โยกกลับมาเป็นงบ รักษาสุขภาพประชาชน น่าจะดีกว่านะครับไม่ต้องให้คนอื่นเขาต้องมาว่ายน้ำมาวิ่งมาอะไรต่างๆเพื่อหาเงินซื้อเครื่องมือแพทย์ นะส่วนใครที่เสียสละมาเพื่อหาเงินเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์ หรือ ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยตามโรงพยาบาลไม่ว่าของไทยหรือของประเทศลาวเนี่ยนะก็ก็เป็นเรื่องที่ดีครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ แล้วแต่พี่น้องประชาชนว่าจะ มองอย่างไรเพราะสังคมในโซเชียลเนี่ยมันมีเสรีภาพเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ วันนี้มีข่าวนะครับ นะอ่าผมติดตามข่าวเขาบอกว่าผู้จัดการมรดกของเพื่อนลุงป้อม นะเอ่อนะครับบอกว่า ทรัพย์มรดกของ เอ่อผู้ตายไม่มีนาฬิกาหรูยี่สิบสองเรือน นะครับที่ลุงป้อมเคยอ้างว่า ยืมนาฬิกาเพื่อนคนนี้มาแล้วเพื่อนตายไปแล้ว ลุงป้อมลมออกหูเลยนะครับบอกว่า ผู้จัดการมรดกหม่อมอุ๋ยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องอืมนะ นะครับ นะบอกว่าหม่อมอุ๋ยไม่จำผู้จัดการมรดกไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง นะนะครับ อ่านะ คราวนี้หลายคนก็ถามว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยมีหน้าที่ตามกฎหมายอย่างไร ผมทนายเดชา ให้ความรู้ผู้จัดการมรดกตามภาษาชาวบ้านง่ายๆคุณได้รับการแต่งตั้ง จากทายาท นะและทายาทก็เอาคุณไปเสนอศาลศาลก็แต่งตั้ง คุณเป็นผู้จัดการมรดกตามความประสงค์ของทายาทแสดงว่าคุณก็เป็นตัวแทนทายาทก็มีหน้าที่รวบรวมทรัพย์มรดก สืบหาทรัพย์มรดกทั้งหมดมารวบรวมเสร็จแล้วก็เอามาแบ่งให้กับทายาทตามกฎหมายหรือตามพินัยกรรมอันนี้คือหน้าที่ของผู้จัดการมรดกจุกรู ดังนั้นผู้จัดการมรดกตามกฎหมายจึงต้องรู้ทุกเรื่องครับลุงป้อมครับ นะจะบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ได้แต่ถ้าลุงป้อมพูดว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้พูดได้ นะครับแต่ถ้าผู้จัดการมรดก ศาลแต่งตั้งมาเป็นผู้จัดการมรดกทายาทอุตส่าห์ไว้วางใจแต่ดันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็ต้องถอดถอนออกจากการเป็นผู้จัดการมรดก เพราะฉะนั้นผู้จัดการมรดกก็บอกว่านาฬิกาหรูยี่สิบสองเรือน ไม่มีอยู่ในทรัพย์มรดกอันนี้มันก็ทำให้เกิดข้อสงสัยแล้วว่าลุงป้อมไปยืมนาฬิกามาจากใครจุกรูจุกรู แต่ถ้ามีคนไปถามลุงป้อมลุงป้อมก็ต้องบอกว่าไม่รู้ไม่รู้อืมคดีนี้ ใครผิดใครถูกไม่เกี่ยวนะผมเป็นการให้ความรู้ นะแบบบันเทิงจุกรูจุกรูเห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์กันด้วย สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ นะครับวันนี้จะมาให้ข้อคิดกับสังคมนะครับเกี่ยวกับเรื่อง คดีความต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมโดยเฉพาะคดีดังๆที่ออกสื่อโซเชียลหรือทีวี นะครับกรณีบาส มีดคู่ นะครับจำได้ไหมคดีบาสมีดคู่ที่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมา คุกคามที่หน้าบ้าน นะครับเขวี้ยงสิ่งของเข้ามาในบ้านและหลังจากนั้นก็ถือมีดสองเล่มหรือที่เรียกว่ามีดคู่ นะครับออกไปแล้วทำร้าย นะ ทำร้ายเป็นเหตุให้มีคนตายไปสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง นะครับสุดท้ายศาลจำคุก เป็นเวลาสิบสามปีหกเดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะ คดีนี้นะครับ สื่อโซเชียลและก็นักกฎหมายหลายท่านก็บอกแล้วนะครับว่าคดีนี้เป็นเรื่องการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุ นะครับสุดท้ายศาลได้ตัดสินแล้วว่าเป็นคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา และทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส นะครับ ผมอยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนได้คิดนะครับคดีความที่ผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นการนำเสนอข้อมูลด้านเดียวหรือนำเสนอข้อมูลที่มันไม่ครบถ้วน นะครับการนำเสนอข่าวต่างๆนั้นบางครั้งข้อมูลยังไม่ครบถ้วนมันยังมีพยานหลักฐานต่างๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้เปิดเผย นะสื่อโซเชียล ก็ตัดสินไป นะโดยขาดพยานหลักฐานที่ไม่ครบถ้วน คดีนี้นายบาสเมื่อในอดีตคือฮีโร่ในโลกออนไลน์ นะครับเมื่อในอดีตฮีโร่ในโลกออนไลน์กลายเป็นวีรบุรุษ นะครับความจริงในโลกโซเชียลกับความจริง นะ ที่มีการสืบพยานในศาลยุติธรรมนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับโซเชียลก็ส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นไปโดย ข้อมูลยังไม่ครบถ้วนยังไม่มีการรับฟังพยานหลักฐานรอบด้าน นะนักกฎหมายก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปก็แต่คนต่างมีเสรีภาพ คดีนี้นะครับผมเคยวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเคยมีคำพิพากษาฎีกาว่า สิทธิในการป้องกันตัวนั้นมีขอบเขตแค่ไหนขอบเขตของการป้องกันตัวก็คืออยู่เฉพาะในเคหสถานของเรา ออกนอกบ้านไม่ได้ครับ นะจะไปฆ่าไปฟันใครไปฆ่าคนตายนอกบ้านแล้วไม่มีความผิดนี่เป็นเรื่องที่ยากอันนี้เป็นเรื่องของหลักพื้นฐานง่ายๆนะเพราะฉะนั้นใครจะสู้คดีอะไรต่างๆเนี่ยไปฆ่าเขาตายเนี่ยให้ดูคดีนายบาสไว้เป็นอุทาหรณ์สุดท้ายแล้ว นะเป็นฮีโร่ในโลกออนไลน์ เดียวดายที่เรือนจำนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีข้อคิด ถ้าท่านตกเป็นจำเลยถ้าท่านทำผิดผมอยาก สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้ทางข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง กรณีจ่ากอง โรงพักแห่งหนึ่งขโมยปืนไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอก มีหลายคนบอกว่าเฮ้ย เอ่อคนที่รับจำนำปืนเนี่ยบางคนอาจขาดเจตนาไม่รู้ว่า ปืนเนี่ยได้มาจากการลักทรัพย์ของทางราชการเนี่ย อ้างแบบนี้พอจะสู้คดีไหวไหมหลุดไหมครับ นะครับ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับหลักกฎหมายในการพิสูจน์เจตนาของบุคคลเนี่ย ว่าคนนั้นจะรับของโจรไหมจะทำผิดกฎหมายไหมหลักกฎหมายอาญาเขาบอกให้ดูจากพฤติการในการกระทำความผิด นะไม่ใช่ดูจากคำพูดของผู้ต้องหาว่าเขาปฏิเสธ อะไรทำนองนั้นไม่ใช่ ปืนของกลางเนี่ยที่มีการขโมยกันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอกเนี่ย นะครับมันมีตราโล่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ที่ปืน ใครรับจำนำมันก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นปืนของหลวง เพราะฉะนั้นจะอ้างว่าขาดเจตนาเนี่ยไม่ได้หรอก อืมนะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดคุกครับ นะถ้ารับแล้วเอาไปขายต่อ ก็ถือว่าเป็นการรับของโจรเพื่อการค้า นะ ซึ่งก็จะมีโทษจำคุกจากห้าปีก็จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเป็นสิบปี นะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่รอดนะครับ ติดคุกกันทั่วหน้า มีหลายคนบอกเอ๊ะคดีนี้พอจะรอการลงโทษได้ไหม ความเห็นส่วนตัวแล้วผมดูแนวคำตัดสินของศาลฎีกาที่ผ่านมาว่าคดีรับของโจรเป็นคดีที่สนับสนุนการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์หรือสนับสนุนอาชญากรรมอะนะเมื่อมีคนรับของโจรมันก็จะมีโจรที่จะไปลักทรัพย์แล้วก็เอามาขายให้กับคนรับของโจร เพราะฉะนั้น พฤติกรรมดังกล่าวมันเป็นพฤติกรรมร้ายแรงยากในการรอการลงโทษ ก็ติดคุกกันทุกคนละครับยินดีด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือนจำจังหวัดนนทบุรีทุกคนนะครับ ก็หวังว่าตำรวจจะดำเนินคดีทุกคนอย่าปล่อยใครไปนะ อย่าบอกนะครับว่าเจขาดเจตนาปืนมันมีตาโล่เห็นชัดเจนอยู่อ่ะ เปิดเผยเลยอ่ะ นะเหมือนรับจำนำรถทะเบียนหลวงตาโล่เนี่ยนะนะครับ นะแล้ววันนี้มีข่าวดีจาก บางเพจก็บอกว่าจะมีการออกหมายจับ สามสี่ คนนะครับหลักฐานค่อนข้างชัด นะครับ นะ เออนะก็ยังไงไงก็ดำเนินคดีกันให้ทั่วหน้านะครับ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับกรรมรับเวรไป ส่วนผู้กำกับก็รองผู้กำกับจะรอดไหมก็แล้วแต่นโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติจุกรูทำผิดผมอยากแนะนำให้ท่านรับสารภาพศาลจะได้ลดโทษ แต่ถ้าท่านทำผิดแล้วท่านสู้คดีศาลก็ลงโทษจำคุกเต็มที่อันนี้เป็นหลักกฎหมายพื้นฐานครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรู สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้ทางข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง กรณีจ่ากอง โรงพักแห่งหนึ่งขโมยปืนไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอก มีหลายคนบอกว่าเฮ้ย เอ่อคนที่รับจำนำปืนเนี่ยบางคนอาจขาดเจตนาไม่รู้ว่า ปืนเนี่ยได้มาจากการลักทรัพย์ของทางราชการเนี่ย อ้างแบบนี้พอจะสู้คดีไหวไหมหลุดไหมครับ นะครับ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับหลักกฎหมายในการพิสูจน์เจตนาของบุคคลเนี่ย ว่าคนนั้นจะรับของโจรไหมจะทำผิดกฎหมายไหมหลักกฎหมายอาญาเขาบอกให้ดูจากพฤติการในการกระทำความผิด นะไม่ใช่ดูจากคำพูดของผู้ต้องหาว่าเขาปฏิเสธ อะไรทำนองนั้นไม่ใช่ ปืนของกลางเนี่ยที่มีการขโมยกันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอกเนี่ย นะครับมันมีตราโล่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ที่ปืน ใครรับจำนำมันก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นปืนของหลวง เพราะฉะนั้นจะอ้างว่าขาดเจตนาเนี่ยไม่ได้หรอก อืมนะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดคุกครับ นะถ้ารับแล้วเอาไปขายต่อ ก็ถือว่าเป็นการรับของโจรเพื่อการค้า นะ ซึ่งก็จะมีโทษจำคุกจากห้าปีก็จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเป็นสิบปี นะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่รอดนะครับ ติดคุกกันทั่วหน้า มีหลายคนบอกเอ๊ะคดีนี้พอจะรอการลงโทษได้ไหม ความเห็นส่วนตัวแล้วผมดูแนวคำตัดสินของศาลฎีกาที่ผ่านมาว่าคดีรับของโจรเป็นคดีที่สนับสนุนการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์หรือสนับสนุนอาชญากรรมอะนะเมื่อมีคนรับของโจรมันก็จะมีโจรที่จะไปลักทรัพย์แล้วก็เอามาขายให้กับคนรับของโจร เพราะฉะนั้น พฤติกรรมดังกล่าวมันเป็นพฤติกรรมร้ายแรงยากในการรอการลงโทษ ก็ติดคุกกันทุกคนละครับยินดีด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือนจำจังหวัดนนทบุรีทุกคนนะครับ ก็หวังว่าตำรวจจะดำเนินคดีทุกคนอย่าปล่อยใครไปนะ อย่าบอกนะครับว่าเจขาดเจตนาปืนมันมีตาโล่เห็นชัดเจนอยู่อ่ะ เปิดเผยเลยอ่ะ นะเหมือนรับจำนำรถทะเบียนหลวงตาโล่เนี่ยนะนะครับ นะแล้ววันนี้มีข่าวดีจาก บางเพจก็บอกว่าจะมีการออกหมายจับ สามสี่ คนนะครับหลักฐานค่อนข้างชัด นะครับ นะ เออนะก็ยังไงไงก็ดำเนินคดีกันให้ทั่วหน้านะครับ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับกรรมรับเวรไป ส่วนผู้กำกับก็รองผู้กำกับจะรอดไหมก็แล้วแต่นโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติจุกรู